สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้มาเล่นน้ำใสๆเป็นแป้นมื้อนี้
ใส่อยู่แต่เลือกแห้ง
เออแต่เลิกแห้ง
ตัวเลือกแห้งไม่ไม่หลักบางทีไม่หลักไม่แต่รุ่นขนาดสามเมตรเสียบเหลือแต่ป้ายจอดอ
เออ เพิ่นว่ามีขอนไม้ใหญ่นอนอยู่นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นเอาแหก้วมไปเลยเอาแหวานก้วมไปเลย
เมื่อนี้อ่านกินในขอน
<laughs>
ขึ้นมาโคกที่เราแหวัน
เออ แต่บ่เคยมาในเพิ่นครับหม้องนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าขอนอยู่หม้องใด
โอ้ยต้องมากับไปยังหัน
ไป
ต้นให้ไปเสด็จให้ปีนดัง
นี่ครับแฮก็สิเอาไปหาด่างกันอยู่ฮะ
หนูข่อยมันมักน้ำเลือกปล่อยปล่อยตั้งกด
<laughs> แต่มื้อนี้บ่เลิกปานใดเลิกแต่ปูนครับปูกลางด่างครับลงไปหูห้วย แต่แฮไปอยู่ตื่นมานี่ แฮต้องเอาใส่ขอน นี่ครับหม้องนี้พี่น้องจำได้บ่ครับ หม้องที่เอาปลาหลายๆโลขึ้นอันที่ได้เป็นร้อยโลครับก็คือจุดนี้นะครับเด้อจุดนี้นะครับแล้วก็สิไปไล่หม้องเก่าเลยครับไล่แต่หม้องพูนมาแล้วก็สิผ่านจุดนี้จุดสำคัญนี่ไปหาพูนนะคือแหของเฮาครับเห็นบ่แน่ไปเห็นลุงบ่ก็คือจุดนั้นครับหม้องที่เฮาใส่แหก็คือขยับไปอีกน้อยนึง เอ่อตามที่พี่น้องบอกมาแล้วครับว่าอยากให้มาเรียนมองบ้านหลายๆเนี่ยมันหนีมาแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสได้มาหมองนี้แล้วนะก็สิไล่ต่อจากนี้ไป ไปหาแห นะครับแต่หมองนี้มื้อนี้มันแป้นเอ่อมื้อนั้นลากออกจนเบิดได้ครับจนเห็นบ่จนมันสะอาดเลยมันแป้นเป็นจังซี่เลย นี่ลากขึ้นมาจนดำเบิดละทั้งข้างบนมันก็สะอาดแต่ปลามันก็สิไล่ยากแน่ นะเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับมื้อนี้นะครับสิมีปลาใหญ่บ่อน งามๆบ่นะครับแล้วก็สิสามารถเอาขึ้นมาได้บ่เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามเบิ่งนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเด้อครับ แต่พี่น้องครับเบิ่งเด้อ
ว่าแล้ว
งูใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องหญ้าหนาๆ
ยาฆ่าล้วน
หญ้าค่าเลยครับพี่น้องนี่แนวบาดได้เลยนี่ โอ้
ถือว่าจะมาเอาหนูบ่แม่นเด้นี่ มาหาปลา
หาปลาเลยนี่แต่เดี๋ยวโอสิจับปลานี่นี่นะครับเด้อ
อย่าจะมีหอดแต่
ลองที่มันปีนแล้วปุ๊บมันสิมีปลาอยู่ในหากมัน
อย่าจะมีหอดแต่ฟ้อง
<laughs> แต่เบิ่งครับที่มีบ่ อ๋อ เอาขึ้นมาต้องได้ตัว
ไอ้เพื่อนยังงอเขาอยู่ใส่
เฮ้ย
อีกสักครู่
เฮ้ย
เลยมาทางเลย
ไอ้น้ำแห้งปุ๊บมันก็ดินครับ นั่นนั่นพอทั้งนั้นเออนั่นนั่นป้ายัง
นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
นี่นี่นี่
โอ้ยกระเพาะบริจาค เขาอันนี้แล้ว
นี่กูก็จับตัวมัน
บ่ท่าน
ไม่ใช่ดีนะ
นั่นไง เพราะเสียนลำตื่นมันว่าเอา ที่ทั้งใต้ตามเฮา
แน่ นะครับพี่น้องครับการปีนขึ้นมันต้องพอตลอดเด้
เห็นบ่ นี่จับหางอยู่มันแห่งเอาบด
อ่าจับหางอะไรมา นี่จับจับจับเลย นี่เดี๋ยวทีนี้ตื่มไปครับ
เออ
กำลังผลบางทีกำลังสิลอยออกก็ได้บางหันเกือบ
เกียบสิออกเกียบสิออกมุมแล้ว
หนึ่งกระสร้างทั้งหลัง <laughs> ระวังที่หลากไปโอ้ยมาแต่มันเบิดเลย มันยังสนอยู่ยังหลีอยู่
ช่างเห็นมันจะ
<laughs> เดี๋ยวเติมหลายตัวแล้วครับพี่น้องครับนี่จอนด่างเหลือแคบๆสนิทนะครับเด้อพี่น้องเด้อด้านข้างก็คือเฮียนี่แหละครับน้องนี่เป็นอีกบ่นี่ด้านข้างกับทีมงานหนึ่งนะครับเด้อเพิ่นก็หากันด้วยกันโว้โหครับพี่น้องครับเดี๋ยว
อุ้ยระวังหลุดมือเด้อ
เออครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นได้ป้าขึ้นมากระดานบ่ครับ
โอ้
โอ้ บ่ธรรมดาครับนี่
จับหางจับ
อันนี้สูตรตัวงามๆครับพี่น้องครับ
ตัวงาม
เพิ่นได้สองตัวได้เมื่อกี้เพิ่นก็ย้อนปลาไทยขึ้นไป
เปิดกระสังให้แน่เด้อ
นี่ครับด้านด้านข้างนี้ก็ทีมงานได้เพิ่นมา เฮ็ดแบบด้วยกันเลยครับนี่เพิ่นเอา
ค่อยๆ
เพิ่นน่าจะเอาเอาเหยาะครับ นี่น้อยเดียวก็ถึงแหแล้วครับเดี๋ยวเราหลุนไม่ยาวครับ อีกนิดเดียวเขาก็สิได้ลั่นแหปิดแหลงแล้วครับ
ขอน
ขอนสุดเลยบ่ขอนแห
นี่ที่ขอนมาสุดเลยนี่
ขอนหอดแหหุ่น
นาทีค้อนอยู่หัน
ไล่เข้าไปเนี่ยไล่เข้าไปเขา
อ่นมาทันดีสัมผัสค้อนนั่นอยู่
มันบ่ได้เด้
เอาดังงัดเข้าไปโดด
ขอนนี่มันท่วมกับแหเลย
กวมบ่
ท่วมกับแห
ใส่นี่ขอนไว้
เฮ้ยไล่ออกแล้วปะ
มองมองสุดของขอน
มันโกนอยู่
บ่โกนเนาะ
บ่
มองสุดของขอนก็คือด่างนี่
ลุงท่านนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นไหนดังมาเลย
โอ้ยขาวเนาะโอ้ยหลายบ่เนาะ บางทีขาวกี้เลยขาวกี้หลายโพด
ปลาขาวเก้ปลาขาวหน่อย
ตัวนี้เรื่องมันเลย มองสู้นี่เนาะ
ตัวนี้เดียวก็ว่าไร
ออกกะออกเบิดบัดนี้ล่ะ
มันอันใดตอนไหน ยังโกบ่มันเอาแหลงรถ แหลงบ่
ให้ละเฮเอาลงแล้ว
มีเลยนะดังบาดหลายเด้อ
ครบนี่เด้อ
อ่ะพี่น้องครับตอนนี้แหปิดแล้วครับ
ถ้าเขาจะเอาแหหยัดเขา
เห็นว่าเพิ่นถอดเสื้อสูเลยวันนี้
มันมันถอดเสือสูเราไม่ได้เอาเสือมา
<laughs> ว่าแต่ถอดเสื้อสูทีเอ๊ะปลาส้นด่าออกไปเลย ส้นข้างหลัง เบิ่งปลาในกระชังเฮา <laughs> มันแค่ปลาจีครับ โอ้ครับพี่น้องตอนนี้ปลาออกไปแล้วตัวหนึ่งครับ คนนู้นจะสิบ่พอออกเลยบ่ได้กดไทย ก็ออกไปจ่อย อันนั้นจุงมือเพิ่นนะฮอละ
ขึ้นบ่ได้มีแต่ไม้อยู่ทั้ง เอาขึ้นช่องนี้ได้บ่นี่ไม่ไหวบ่ มันลมหมดเลย อือมันลงนี่ว่าว่า
ดินมันโลมครับเพิ่นว่าปลามันอยู่ในในอันในหิตินในในขี้ต้มหม่องคนเหยียบ
ว่าว่า ผมบ่ แต่มันเหยียบ
เลยออกไฟไปเลยครับ แต่ก็น่าสิบ่ใส่ใหญ่อิหยังเท่าใด
เอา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 มือส่วนกันเลยเว้ย
เออ
บ่บ่ต้องสวดนะครับกอดดูดูเลย บ่
เอาเบิดบ่รวมทั้งไตได้
จังไรจังหวะยันหมด
<laughs> ประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอย
แหเจ็ดว่ายืนพิงต่อเจ็ดนี่แหเวียงไปหาต่อขาดเลยเด้
ยึดแล้วบ่เอาขึ้นนั้นยึด
มันเป็นต่อครับมันก็เลยลากขึ้นบ่ได้ต่อแหลม
ไปภาคออก ว่าเขาเกตเต็มที่แหอยู่ไหน
อันแหสิขาด
ไอ้ดอก แปดร้อยกว่ากิโล
<laughs> ทีมงานนี่เพิ่นมาหลังเพิ่นขึ้นก่อนครับ
ปลาหลอก
นี่เด้อเพิ่นขึ้นก่อนละ
ข้าวออกมาเลย
เพิ่นกำลังสิกลับกันละ
ตักออก
เพิ่นก็คือสิบ่ถือกันครับมื้อนี้เพราะมื้อคืนฝนตกแห้งครับ
ไปภาษาแม่มันได้เหลือไทยลูก
ปลามันกระจายบ่
เขาเป็นแนวก่อน
ปลามันกระจาย
ไปภาษาป้า
<laughs>
เลี้ยงแถวกัน
มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดก็ได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้
ไทย
แหขาดตั้งขางหุ่นแล้ว
ฟังหัวมา
บ่ได้เห็นกระสังเขาจ่อยเนาะ บ่ได้แนมเห็นกระสังเขาซะว่าเขาได้หลายบ่
บ่มันได้เที่ยง
<laughs> จักแล้ว
พอป้าอยู่นั่น
แนมไปเบิ่งกระสังเขาเขาเฮ็ด
เพราะมันนะ
เฮ็ดแล้วเร็วแฮง
ก็ทำเป็นพริกก็พอที่ตอนเขาเรียนเรื่องปัญหาจะได้สิได้
<laughs> เขาลงมาเปิบเขาเฮ็ดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเขาขึ้นเลยครับนี่เห็นบ่มันขึ้นไปโอ้ยแนวบ่เห็นเขาแล้ว
คอยก็ บ่ได้อยู่ข้อนั้นมากัดได้สิได้บ่กัดหรอกนะ
ตัวไหนต่อมองไหนเจ้าของบ่ได้มักเจ้าของเจ้าของเฮ็ดยกขึ้นดังขึ้นในเที่ยงสอบคนเนี้ย
มาครับเขาขึ้นมาด้านบนแล้ว เฮ็ดเอาง่ายๆก็ได้ บ่ขี้ลายแห้งดอกนี่ เออเปิดกระสังให้ อืม โอ้ เดี๋ยวให้เพิ่นหมุนกันครับ โอ้
ปลาไทยกับ
สรุปแล้วปลาไทยกับโต้งงามเหมือนกันครับพี่น้องบ่แม่นขี้ลายเด้นี่ นี่ปลาไทยเฮามีโต้งงามเลยครับเดี๋ยวหญ้าออกก็เห็น นี่
จับขึ้นปั๊บ
แต่มันแห้งบ่หลายครับ
นี่ครับ
มันแป้น
ปลาขะแยงก็มี
โอเคยังเด้อ
หมอ โอ้นักเอ็ดเอ็ดเอ็ดอยู่เสียงบักกันยัง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับเอาพี่น้องแนมมึงด้วยครับเด้อ ก็มีประมาณนี้แหละครับ
ยังได้หน่อยแค่
<laughs> อย่างนี้น้อยแต่ นี่ครับพี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง
วันหนึ่งก็ได้ซ้ำนี่ถือว่าหลายตัว
อืม เก็บเอาง่ายๆครับ
ไปได้กินก็ได้ซ้ำนี่อีก
อ่ะเก็บเลย
ไปไล่ทุนได้ซ้ำนี่ก็ทนเอา
ไปไรมั่งตอนของอยู่ของอยู่ของไม่ได้กินใกล้
ธรรมดาเห็นทีมงานนำเรือเข้าลงมีแต่หมองหกๆครับเดี๋ยวนี้ลงเห็นหมองแป้นครับบ่ได้เห็นหยังมากมายเลย
เก้านี่ ต้องไปกินเนาะเจ้าอันเจ้าถ่วงสองก็ต้องมาได้ดิ
เออ
วันนี้เนี่ย
เออเออเห็นอยู่
อืมเอา
เห็นไหมครับพี่น้องครับปลาไทยมีตาโต้รุ่นนี้แหละแต่มันแห่ง บ่หลาย
หมาย
แห่งน้อยไปเนี่ย นี่ บ่ได้มั่งปลาหันดี นี่
แต่ว่าขันตาเฮาไพ่แหไพ่ได้ยาไปหันเลยหมอไปทั้งคุณเลยกับตาเฮาเลยบ่ทันได้เลยเลย
นี่
บ่ลงไปบ่ได้ไปเลี้ยวบ่ได้ โอ้ลดลงได้ลดลงขันลงนี่ได้คือคือขึ้นได้เลย
จับทีละสิบตัวเลยล่ะ
มัน
มันนี้จะได้ขี้เขาปลามันนี่
ลงให้หน้า
ในหน้าเขาไถ
บ่ มันไถมาข้างเดียว เขาสั่งกันแล้วเอาไปพุ่นออมลงมาพี่ก็ได้
ตัวแรก
ตัดไปเอาบ่ทัน แต่เอาบ่ทันสิถอดสิมีประไทยหลายกลัวหลายๆอยู่
ปลาหน่อยเอาปล่อยมัน
มันก็ต้องพอสิบตัว
บ่
ปลาหน่อย
มันต้องมีสองโต้บ่
ต้องมีประตูไอ้บ่มีประตูนะ
มีอยู่เห็นอยู่สองสาม
ก็ต้อง
ปลาตองเห็นตัวหนึ่ง
ตัวอยู่ มันต้องสิบมาสองโต้คือ
เห็นตัวเดียว
บอกไปเรื่อย
ไหนซ้ำนี่ละป้าแหไหนป้าด้าง
<laughs> เอามีประมาณนี้ ในด่างดิเอาปลาในด่างใส่
ได้เอาใส่แล้วเอาใส่แล้ว
เนาะ
อืม โอ้ตัวนี้ก็ได้หลายเติบอยู่บ่ได้น้อยเลยนี่
เดี๋ยวหลายอยู่
มัน
เออ
แนวบ่มี
มันเห็ดเห็ดเอาไงๆครับพี่น้องได้บ้างนี่ เห็ดเอาไงๆ
ถ้าว่าบ่หัน
สอง
เขาเป็นไรหรือว่าบ่มี
เดี๋ยวที่งานน้องคนนี้ แล้วแต่เว้นเลย ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากหารายได้เสริมนะครับเล่นเกมอยู่บ้านครับเล่นง่ายได้เงินจริงนะครับพี่น้องก็สามารถแอดไปที่คลิปอ่นเอาขึ้นให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อก็ลองแอดไปเล่นกันครับพี่น้องเล่นง่ายได้เงินจริงครับ
แอดสโบหนึ่งสี่เก้าเล่นเกมได้เงินจริง สนใจแอดไลน์ไปที่แอดสโบหนึ่งสี่เก้าแอดนะ